โอเคครับทุกคนมาครับ ไงมันเต็ม
อืม
วันนี้เราจะไปบุกที่ IKEA Store <chuckles> แต่ที่เราลงคลิปในเว็บไซต์ของที่เราไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ IKEA ครั้งนั้นไป
ใช่
รู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยดีดูผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
ก็เลยจะไปที่
ก็ดู
IKEA Store ซะเลย
ให้มันแบบรู้ดำรู้ดีไปเลย <chuckles>
เรื่องรู้ดีก็ดีสิแบบ
ใช่
ด้นสดหน้างานอ่ะ
ใช่ด้นสดหน้างาน แล้วเราก็ถ่ายแบบไม่ได้คิดอะไรเลยเพิ่งคิดวันนี้เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วด้วย บอกเลยว่า good job ครับ ไปเดี๋ยวเราไปบุกกันเลยครับ ไม่ <chuckles> ต้องนะไปบุกเขาเรียกว่าไปเยี่ยมชมต้องใช้คำให้ถูกนะภาษาไทยไม่โอ๊ยภาษาไทยโคตรกำกวม <chuckles> ไปแล้วครับ
แสดงว่าแกไม่ใช่คนไทยอะสิท่า
อ้าวก็ฉันเรียนภาษาไทยภาษาไทยมันยากกว่าสังคมอีกนะรู้ไหมเนี่ย
เออเออ
ขนาดฉันเรียนคณิตศาสตร์ใช้ภาษาไทยยังงงเลยเนี่ย
โอเค
โจทย์โดยเฉพาะโจทย์ปัญหา <chuckles> นี่คุณติม
ว่า
ฉันลืมบอกอะไรอย่างหนึ่งเลย
อะไรเหรอ
ที่เราถ่ายคลิป IKEA เนี่ยที่เราไปครั้งเนี้ย เราเหมือนยิงปืนหนึ่งนัดได้นกสองตัวเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ว่าหนึ่งเลยเราจะได้ถ่ายไอ้คลิป6 เดือน5 เดือนนั้นด้วย <chuckles>
อ๋อ
มันเราจะรวมกันเลยทีเดียวนะเนี่ย สุดยอด น่าได้ดูคลิปยาวประมาณสัก1-2 ชั่วโมงแล้วมั้ง <chuckles>
อันนี้ไงคลิป5 เดือน6 เดือนที่เราถ่ายอ่ะทุกคนถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะแต่ว่าที่มันแบบว่าเอามารวมกันนะในณตอนนี้นะแบบที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตัดต่อนะทุกคนคือมันจะแบบว่าได้ประมาณกว่า10 กว่าชั่วโมงอ่ะ
ก็ใช่
ไม่ได้ไป IKEA มากี่ปีแล้ว
ไม่ได้ไป IKEA โอ้โฮนานเหมือนกันนะ
อ่า
เติมเต็มตัวเล็กๆกันนะ
ครับ ก็ใช่ครับ
ไปก็ไปนี่ไงเราก็ไปแค่ตอนนั้นน่ะที่เราไปเดินห้างตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
แล้วเราไม่ได้ซื้อของอะไรนะที่เราไปทำอะไรกัน
งานเลโก้ แล้วไปทำอะไร
อ๋อ
ไปทำอะไรไม่รู้อะ
หาไม่เจอสิครับ
อ๋อเริ่มจำไม่ได้แล้ว
ที่จะบอกว่ามันมีงานเลโก้ที่เมกะบางนาไม่ใช่เหรอ
หลายปีแล้วใช่ไหม
หลายปีแล้ว
อ๋อใช่ใช่ๆๆๆๆๆ
ไปเมื่อตอนลูกอยู่มหนึ่งหรือมหนึ่งหรือมสองนี่แหละ
ม.1 ครับแม่น้องนมจำได้ม.1 ม.1 งานเลโก้นั่นน่ะ งานเลโก้ fan meet Thailand
ไม่ใช่ตอนนั้นไปทำอะไรไม่ เดินห้างอ่ะเดินไปเดินมา
อ๋อ ไม่ใช่ว่าเราไปงาน
ไปดูอะไรสักอย่างเนี่ยนะไม่ใช่งานนั้น
ช่างมันเถอะ ไป เดี๋ยวเราไปเจอที่ IKEA ดีกว่า รออะไรเราเดี๋ยวคุณครับวันนี้เราถึงเมกะบางนากันแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนก่อนที่จะไป
อีเกีย
อะไรนะ ใช่ โอ้สุดยอดเลย
อันนี้ไงมีท่าน IKEA มากเลยนะแต่แค่ว่ามันเป็นอาหาร
สแกนดิเนเวีย
เท่าไหร่
ซึ่งเราไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไร ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า ฮะโอเคมา โอ้โคตรเท่เลยอันนี้ เราหรูหรามาเห่าใช้ได้ โมชิโมชิสาขาใช่ ไป โอเค เดี๋ยวเราใช้กล้องสดกันเลยนะเต็ม ไหนดูซิ KFC
1206
1206 1206
206
KFC
12
นี่แม่ L1 โซน
Navigator
อ๋อเดินไปทางนู้น
ไป
L1 ฟอร์ ข้างล่างครับ
ฮะ
ข้างล่างเอาข้างล่าง
กล้องด้วย
โอเคมา
ไปดีกันแล้วกัน
โอเค บัวซอบัวละบัวละ
เราต้องเดินหน้าลงแล้ว
โอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปกินข้าวดีกว่าครับทุกคนก็ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วครับทุกคนนี่มีเป๊ปซี่มาด้วย
KFC
ใช่ แล้วก็เราแมวมาครับ
เราแม่เข้าน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะเอา KFC ที่เรากินไม่หมดที่เขาใส่กล่องมาให้ไปกับเอาไว้ที่รถแล้วก็ไป IKEA
อ้าว เราจะไปที่รถก่อนอ่ะพ่อ
เติมเต็มมันก็รอที่เกียร์แหละ
อ๋อ
ก็จะไปที่รถเดี๋ยว
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยืนกินเป๊ปซี่กันชิวๆแล้วกัน
โอเค
ไปแล้วทุกคนอากี้ เฮ้ยตัวมันใหม่มากเลยนะ อืม นี่ตัวนี้ งานแต่ว่าอันนี้มันตัวเล็กไงแต่ว่ามันไม่ได้เล็กเท่าชาโร่ ใช่มีหลายตัวมีหลายแบบเลย
ไม่ก็ซื้อมาจากที่นี่แหละฉลามเราอะ
ใช่ นี่มีน้องเมียเสือด้วยนะ
เสือไม่ใช่เหรอ
ใช่เสือนี่เสือนะ
เนี่ยเราอะไร
ซันโดลาพาซันโลพาเล่มียีราฟมีหมีด้วย นี่นะทุกคนมีอาหารต้นไม้ มีจานมีถ้วยมีถ้วยแก้วน้ำ นี่มีจานชาม เต็มอยากซื้อไปให้หมาใช้ไหม <laughs> ชามข้าวหมา <laughs> เนี่ยบอกเต็มเลยนะครับ หน้าเกเหมือนหมามาก เออทุกคน อืม อ๋อแม่ทำอะไรครับ นี่ครับ คุณแม่ครับคุณแม่ดูหมอนอยู่ไหมครับ ใช่แม่ในโตในหนังสือIKEAเขาก็มีอ่ะแม่
อันนี้อันเท่าไหร่
999 บาทครับ
โอ้ยแพงจัง
โอ้โหของมันมีคุณภาพไม่ต้องแพงอยู่แล้วสิ คุณแม่ครับแม่ครับดูนู่นสิดูนู่นดูนู่นดูนู่น <laughs> ฉลาม
อ๋อฉลามเหรอ
ครับ
คิดถึงมันเหรอ
มีช้างด้วยนะแม่แต่ว่าเป็นช้างสีเทา <laughs> เต็มครับ
ไหนคะ
นี่อ่ะ <laughs>
ต้องการฉลามเติม
ฉลามเหรอ เฮ้ยมันแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลยมันอ้วนอย่างกับปลาทูน่าเลยเนี่ย
อุ้ยอันนี้เขาเหมือนของจริงมากเลยอ่ะ
ไม่รู้อะแม่แต่ฉลามมันเหมือนปลาทูน่ามากเลยครับ ฉลามเหมือนปลาทูน่า
แม่ก็อยากมีฉลามเป็นของตัวเอง
เออ โอ้ ฉลามอะอันนี้มีหมีแพนด้าด้วยนะแม่
นี่ไง
มันแยกยังไงอ่ะของเติมเต็มอ่ะ
แยกที่หัวกับหางแม่หัวแล้วก็ตรงนี้แม่
โอ้โห
ทำไมมันต่างกันยังไงอ่ะ
อ๋อของเติมจะลูบมาข้างหน้าของเติมจะลูบไปข้างหลัง
รูป
ของ
เวลารูปคือ
เวลาลูบอะแม่ของเติมอะแม่ถ้าเวลาลูบมาข้างหน้าแม่ตรงนี้มันจะไม่ฝืดมันจะเรียบเลย
มันจะเรียบอย่างนี้
ใช่ครับเวลาลูบมาข้างหน้าครับ
แต่แล้วของเต็มอ่ะ
ของเต็มเวลาลูบไปข้างหลังก็จะเรียบเหมือนกันครับ
ไม่ของเติมอ่ะรูปมาข้างหน้ามันจะเป็นแบบนี้
ของเติมลูบข้างหน้ามันจะเรียบ
อ๋อ
เรียบ นี่ไงนี่เห็นไหมตัวเนี้ยรูปมาข้างหน้ามันจะเรียบ
ใช่ครับ
แต่ถ้ารูปไปข้างหลังมันจะเป็นคลื่น
ใช่ครับผม
อ๋อแยกอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเขาจะมีตุ๊กวิธีผลิตตุ๊กตาที่ไม่เหมือนกันแม่IKEAครับ
ไม่คือว่านาดูจากทรงน่าจะเซตใหม่อ่ะตัวเนี้ย
เออใช่เหมือนเซตใหม่อะ
แล้วดีไซน์แบบเดิม
ใช่เขาดีไซน์แบบเดิม
คุณแม่อยากได้ฉลามเป็นของตัวเองเอ้ยแต่ทางเนี้ยแม่รู้สึกว่าฉลามอันเนี้ยมันไม่เหมือนกับของเติมเต็ม
ก็มันใหญ่กว่าเดิมอะครับ
ไม่ มันไม่ได้ใหญ่กว่าเดิม ตรงนี้มันไม่แหลมไง ฉลามของเติมเต็มมันปากมันจะแหลมไง มันจะหัวแหลมแหลมอ่ะ อันนี้มันหัวมันไม่แหลมอ่ะ
มันเหมือนปลาวาฬมากกว่าฉลามอะแม่
ก็แม่จะเอาปลาวาฬไหมล่ะครับ
ไม่เอาแม่อยากได้ฉลามเป็นของ
มันมีวาฬออก้าด้วยนะแม่มีปลาวาฬกับวาฬออก้า
ชน
มีฉลามด้วย มีแรด <laughs> คุณแม่ชอบแรดครับ <laughs> นี่ครับนี่
ไปบ้วนปากเดี๋ยวนี้เลย
ครับ ตั้งชื่อตามสถานที่สำคัญในเดนมาร์กนะเพราะคนสวีเดนไม่ค่อยถูกกับคนเดนมาร์กเท่าไหร่นะ มาเต็มมันเต็มมาไปกันเลย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาเงินต้องถือหน่อย
โอเค อะไรอะมันทำอะไรเต็มอ่ะ
ต้องซื้อรองเท้าอยู่ตรงนี้
อ๋อ แล้วเขาเอาเก้าอี้ไปวางไว้บนนั้นได้ไงวะเนี่ย โอเคครับไป แล้วมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะนี่ มันเต็มเสร็จยัง นะเรากำลังรอบุญเต็มนะครับถึงช่วงรองเท้านะครับ
เออ
ไป อันนี้ถื
เรากำลังจะเข้าสู่เขาวงกต
อเองสิอันนี้
เรากำลังจะเข้าสู่เขาวงกตแล้ว
ใช่เข้าเขาวงกตนะครับ โอ้ว้าว คือสิ่งที่สุดยอดที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม นี่โอ้อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้แหละเราประมาณจะแคบไปนะ น่าจะ
อืมนี่นะครับ โคตรสุด
เฮ้ยชั้นวางทีวีนี่สวยนะก่อน ชั้นวางทีวีนี่สวยอยู่นะ
นี่ตุ๊กตาเสือ
อ๋อ
อ๋อมา
เออเซ็ต
โอ้มีตัวต่อด้วย ตัวต่อโอ้สุดยอดครับทุกคนดูสิ
ไม่เป็นตัวหนึ่ง
โอ้โห แบบนี้โคตรเท่เลย ไหนเดี๋ยวลองนั่งดูสิ
เนี่ยถ้าเกิดว่า
ตัวของแต่ของเรา
ถ้าเกิดว่านั่งใช่ไหม มันเคลื่อนที่ได้
ถ้าเกิดว่ามีคนนั่งมันจะไม่ขยับ
ฮะ
ถ้าเกิดว่ามีคนนั่ง
มันต้องซื้อแยกกันซื้อตัวนี้ชุดหนึ่ง
โอ้โหสุดยอดนะครับทุกคน โอ้ของ IKEA นะเนี่ย
อันนั้นก็ขายแยก อันนั้นก็ ราคาเท่ากันแต่ถ้า
อยากได้แก้วหมักมากเลย แก้วมัก
คือมันใส่ไม่ได้
โอ้ยอด
วาง
โอ้โหนู่นแต่สะดุดตาคืออันนู้นมากกว่านะ นี่สะดุดตาคืออันนี้นะทุกคน
เอออันนี้แหละ
นี่สะดุดตาคือสิ่งนี้เลย ตามากนะครับ
ก็จะไปดูมันก็
โคตรเท่
เอาดูอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
เต็มว่าไง
เนี่ยผ้านี้มันนั่งสบายเนี่ย
เป็นมานั่ง
โคตรสบายเลย
นั่งนั่งนั่งตัวไหนก็ได้
เพราะว่าแม่ก็บอกให้ซื้อตัวนั้นกับตัวนี้ตัวนี้ไม่เอาเพราะตัวนี้มันยาวเนี่ยถ้าเราตัวนั้นเราสามารถแยกได้
ยาว
ตัวนี้มัน
อ๋อ
มันนอนขวางก็ได้
โอ
นอนยาวอย่างนี้ก็ได้
้
แล้วอนาคตเราอาจจะซื้อตัวนั้นเพิ่ม
ตัวเนี้ยตัวที่เต็มนั่งอยู่เนี่ย
เราซื้อตัวมุมเพิ่ม
อ๋อ
อ๋อตัวมุมเหรอครับ
เออซื้อที่หลัง
อ๋อนี่ตัวมุมเหรอ
ใช่อืม
โอ้ โอ้ว้าว
ถ้าบ้านนครนายกน่าซื้ออย่างนี้เนาะ
ใช่ก็กะว่าเกษียณแล้วก็ย้ายกลับบ้าน
โอ้โห
อ๋อครับผม
ใช่ไหม
ครับผมโอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยจริงของเขาสิ
ไง มาเล่นของเล่นเด็กเว้ย
ยาวเท่าไหร่ แม่ว่ามันวางได้ไหม
เนี่ยเรื่องของเล่นเด็กอะ
มุมจากโต๊ะกินข้าวเรา อันนี้มันยาวไปไหม
ไง เอามาใช่ไหมโอ้ใส่
มันยาวไปมันจะไม่
มันใส่ไม่ได้
ไม่ได้อีก
ได้ได้แค่สองจุดตัวนี้ได้แค่สอง
เนี่ย นี่ก็ใส่ไม่ได้นะนี่
มันใหญ่เกิน
เออนี่ตัวนี้
ใส่ไม่ได้อีก
โอ้มันใส่ไม่ได้เว้ย ตอนนี้ต้องเป็นลิฟต์แน่เลย ลิฟต์สำหรับคนเนี่ย
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นเชือกมั้ง
โต๊ะกินข้าว
อ๋อไม่ใช่เชือกเหรอ
อันนี้บอกข้างใน
นี่ไง เออว่ะ
อ๋อเป็นเชือกใช่
ปูมีที่โต๊ะอะไรนะ
เออเนาะไม่เท่ดิ เท่ว่ะ
นี่ไง
เนี่ยเราก็จะซื้อพรมปูอย่างเงี้ย โอเคไหมเติม
โอเคครับพ่อ
อันนี้พรมอันนี้20,000เลย
นะ แม่ผ้าม่านนี้เนี่ย
โอ้
แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะมันเป็นอีกรุ่นหนึ่งอันนี้มันผ้าใหม่
ห้องเล่นและห้องของทั้งครอบครัว
อันนี้แบบลายอินทา
เฮ้ยดุมชอบแบบนี้นะเนี่ย เออมาทุกคนแต่ที่สะดุดตาสุดๆคืออันนี้นะ
แต่มันคนละขา ให้มันขาเดียวกันก็
นี่ห้องนอน
ขาเดียวกันมัน
อันนี้ เฮ้ยชอบนี้ว่ะ ดูดิ ทุกคน
แล้วตัวนั้นน่ะ
โอ้โห
ให้เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหนกับ
ราคาเท่าไหร่นะ
ตัวนี้แม่ว่ามันสูงพอดีอันนั้นมันต่ำไปนิดนึงแต่อันนี้สูงพอดี
ตัวนั้น
ว่านะ
แล้วแต่นะก็
เติมเต็มนั่งดิ
อู้สบายเหลือเกิน
ดูแล้วเลือกแล้ว
เราสามคนนะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูป
อือหือ ยอด
อันหนึ่ง
อืม เรียกว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดเลยมั้งครับเนี่ย
เติมเต็มมาดูห้องนอน
ผมชอบตัวนี้นะเนี่ย
เออพ่อเนี่ยชอบอย่างนี้เพราะว่าเนี่ยมันยาวตัวนั้นมันขามันสั้นเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยมันลงเข่าพอดีเนี่ยอย่างเงี้ย
มันลง
ตัวเนี้ยมันสบายมันนอนได้
ใช่ครับพ่อแต่ว่าอันนี้มันยาวเท่าไหร่นะพ่อ
1.85 เมตร
มี85เราต้องวางเท่าไหร่นะพ่อ
ไม่เกิน2 เมตรอ่ะ
ไม่เกิน2 เมตรโอ้โห
เพราะว่าถ้าเอาสองตัวนี้ไปต่อ
ไอ้ตัวมุมไปต่อเนี่ยนะพ่อ
มันได้แค่ตัวนี้กับตัวนั้น
อะไรอครับ
มันได้แค่สองช่องไง เกินสามช่องมันจะยาวไป
อ๋อ โอ้โห
มันต้องยุบ เราต้องวัดดูอะว่าสามเนี่ยมันเกิน3 เมตรหรือเปล่าไง
อ๋อ
ถ้ามันเกิน3 เมตรวางไม่ได้ มันต้องเพราะว่าพื้นที่มันเหลือแค่2.70 เมตร
อืม70ถ้าวางตัวนี้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันติดโต๊ะกินข้าว
ถ้าวางตัวนี้คือมันจะเป็น
มันพอดีเป๊ะเลยมันจะเหลือช่องอีกเมตรหนึ่งสำหรับเดินทางเดินข้างๆโต๊ะกินข้าวเราอะ เพราะพ่อไปวัดแล้วไงถ้าเราซื้อตัวนี้ไปวางใช่ไหม
อืม ครับ
มันจะวางพอดีแล้วมันเหลือช่องว่าง1 เมตรระหว่าง โซฟากับโต๊ะกินข้าวใช่ไหม
อืมครับ
เราจะเดินเข้าโต๊ะกินข้าวได้ อันนี้มันก็ จะวางมันก็ได้ไงแค่สองช่องมันได้แค่สองช่องไอ้ห้องมันเล็กไง
อ๋อ
เออมันก็ได้แค่สองตัวมันจะวางยาวไม่ได้ถ้าจะวางยาวมันต้องไปวางที่บ้านนครนายกอ่ะ
อืม
อืม
เอ่อ ไงดี
งั้นก็ซื้อแบบนี้ดีกว่าตั้งใจมาซื้อตัวนี้นะ
ผมก็ชอบตัวนี้นะ
ตัวนั้นตัวอะ
ผมก็ชอบตัวนี้นะพ่อ
เออตัวนั้นมันสั้นอะเพราะว่า
ใช่ครับ
เรานอนเรานั่งดูจริงๆเราก็นอนเอกเขนกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเราไม่ได้ไปตั้งหลังตรงอย่างนี้เรานอนอย่างนี้
นอนเนี้ยแบบนอนแบบนอนไปเลยอะ
เขาแม่เขาชอบไปแต่เราจะซื้อตัวนี้
<chuckles> ใช่ครับ
ไปเราไปเดินตามแม่ก็
<chuckles>
ตามใจไหมอ่ะทีนี้เราโอเคแล้วนะ
ครับผม
ตัวนี้นะ
ครับ
ตกลงโดยที่ไม่ถามแม่
<laughs> หนักใจแม่อีกแล้ว <chuckles> คราวนี้จากว่าจะมาถ่ายนี่เต็มนี่คราวนี้กะว่าจะมาถ่ายที่ IKEA เว้ยแต่แบบรายการแบบ
ไว้ให้ติดคนอื่น
ไอ้นี่อะแล้วอะไรนะเที่ยวดูห้างแต่กลายเป็นรายการหนักใจแม่ <chuckles>
นี่ไงนี่ไงสี
โอ้โฮว้าวสุดยอด
เนี่ยสีนี้ที่แม่
อุ๊ยสุดยอดอะ
สีเนี่ยที่แม่ว่าสวยนะ ตัวนู้นน่ะสีเทานั้นป่ะ
เฮ้ยนั่นเฮ้ยตัวนู้นอะพ่อดูสิ
อืม
อา
แม่บอกว่าสวย
ตัวนู้นโคตรเท่ทุกคน
นี่ไงเรื่อง
ขัดกันไม่ดีเลยเหรอ
เนี่ยมันมีสีแบบเนี้ย หรือจะเอาสีแดงอ่ะ
โอ้สีแดง
สีแดง
สีเดี๋ยวๆๆสีแดง
เอาสีอะไรเนี่ยมันมีสีให้เลือกเนี่ยเออ เนี่ย ตัวนี้ มันเปลี่ยนผ้าได้
เออ อ๋อมันเปลี่ยน
อ๋อเปลี่ยนผ้า
ถ้าเราในอนาคตเราไม่ชอบสีนี้เราก็ซื้อเฉพาะผ้ามาเปลี่ยนอย่างเดียวก็ได้
ผ้า
อ๋อ
อ๋อ
เออเราก็ซื้อสีนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
แล้วเราค่อยเปลี่ยนตอนหน้า เนี่ยดูดิ
ยอด
นั่งสบายจะตาย
ต้องว่าใช่นะพ่อผมว่าอันนี้ดีนะ
คือเรา
น่าสบายกว่า
ใช่โอ้โฮเราไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เลยนะครับดูดิไฟจาก IKEA
ดูดิไหนนั่งสามคนนี้ก็หมอนนะโอ้ยนั่งสามคนนั่งสบายเนี่ย
สบายจริง
เออ
<chuckles>
ใช่ไหม
โอ๊ยกล้อง
ครับผม
เออตัวนี้แหละเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
<chuckles>
เอาตัวนี้แหละ
โอ้
ครับ
ตั้งใจมาซื้อตัวนี้
<chuckles>
ครับ
ไปดูดิเดี๋ยวให้เขาส่ง
โอ้โฮ เนี่ยพ่อมันจะมีราคาบอกตรงข้างๆเนี่ย
นี่ไง
นี่ไง
อ๋อตัวนี้นี่ไงตัวนี้กับตัวนี้เป็นตัวเดียวกัน
ใช่ไหม พอเดินนั่ง
โอ้โฮสุดยอด
เอ้ยอันนี้จะเป็นอ๋อใช่มันคนละตัว มันตัวเดียวกันแหละแต่ว่ามันคนละชื่อกันเฉย
อะไรผ่อนได้ด้วยเหรอ
ผ่อนได้สิพ่อ
ผ่อนจากอะไรอ่ะทำไมต้องผ่อนนี่ไงขนาดมัน186เซนไหม
อืม
ลึกเมตรหนึ่งเนี่ยสูง 83นี่ก็โอเคแล้ว
อืม ครับผม
อืม
ที่โชว์มันจะเป็น ค่าตัวชุด
ครับผม
อืม
เป็นผ้าตัว basic
ไปลองนั่งผ้าตัวนั้นแล้วไม่ค่อยชอบชอบผ้าแบบนี้มากกว่าชอบผ้าแบบนี้
ผมก็ชอบตัวนี้
อันนี้ก็สวยนะ
มีค่าส่งเท่าไหร่นะ 290เราประกอบเองก็ได้
290
เครื่องมือเพียบ
มันจะมีไอ้พวกน็อตพวกตัวยึดอะไรพวกนี้มันจะมีมาให้นะในกล่อง
พ่อ ลองนั่งยัง
อ๋อ
พ่อลองนั่งอันนี้ยัง
อืม
ทำไมอ่ะ สบายก็นั่งดีทุกตัว แต่ชอบตัวนั้นสุด
ใช่ครับ เนี่ยตัวนี้ทุกคนมา ในมันเต็มหน้านี่ก็คือว่าแก๊งชายฉกรรจ์ว่า <chuckles> แบบนั่ง3คนเอ๊ยนั่ง2คนแต่ว่ามันไอ้นี่เกินไป
อะไรอะ
มันถ้า2ช่องอะ
เนี่ยตกลงเอาตัวยาวไหน
เนี่ยเอาตัวเนี้ย อะไรตัวนี้แหละครับ
ตัวไหน
คือโคตรเท่เลยตรงที่ IKEA เป็นไงบ้างมันเป็นไงบ้างมันเต็ม
อืม
เท่เปล่า
เออ
โอ้โฮดูดิโอ้โฮสุดยอดครับ โอ้โฮโคตรเท่เลยทุกคนนี่อันนี้เท่สุดแล้วเดี๋ยวให้ดูนี่โอ้โฮ แค่ตัวเลขราคาก็อยากเห็นแล้วอะ <chuckles> ไม้แบบเนี้ยทุกคนเดี๋ยวให้ดู อันนี้มันไม้แบบหนึ่งนะมันไม่ใช่ไม้วีเนียร์นี่เดี๋ยวให้ดูไม้วีเนียร์เป็นไง นี่ไม้วีเนียร์วอลนัทนะทุกคนอะไรแบบนี้ผมชอบแบบเนี้ยเห็นเปล่าเขาบอกว่าไม้วีเนียร์อยู่ นี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็ไม้วีเนียร์ เห็นเปล่าแต่ละอันจะไม่แต่ละต้นจะไม่เหมือนกัน
นี่
นี่
ที่มา
ใช่โอ๊ยแก้วหมาก แก้วมาร์ก สุดยอด ใช่เหรอ Product of Information วางเหอะว่าวาง มันไอ้นี่ ยอดครับ ไปบุญเต็มของเราทำอะไรแล้วครับ
เนี่ยต้องถึงห้องอย่างนี้ว่า
โอ้โฮนี่มันบ้าชัดๆเลยนะเนี่ย
นี่มันเหมือนแบบห้องที่แบบว่าในแบบในตอนเห็นในหนังมาโค
เดี๋ยวเนี่ยเต็มเนี่ยมีนาฬิกาบอกด้วยถ้ามันมีมอสโกบอกมานะมันก็จะโคตรเท่เลย เนี่ยแบงกอกสต็อกโฮล์มนิวยอร์กลอนดอนโตเกียว ปักกิ่งนะครับ นี่มันโคตรเท่เลยทุกคน ห้องนี้มันอย่างเท่เลยว่ะ ไม่ชอบว่ะ เท่ๆไปเฮ้ย เต็มไปนะสนไหม
อืม
เซตนี้น่าจะไปสักประมาณไม่ต่ำกว่า3 ล้าน
เนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนจะเป็นล็อบบี้โรงแรมอ่ะนี่ไง
ใช่เหรอ
มันสำหรับเขาบอกเนี่ยว่าสำหรับล็อบบี้โรงแรม
อ๋อ เบสตัวโอ้เชี่ย รวมแล้วนี่น่าจะ
อันนี้น่าจะเป็นเซต IKEA Business อะเซตเนี้ยทั้งหมดเนี่
เซต
ย
IKEA Business แต่ต้องแต่โอ้ว้าวสุดยอดนะ IKEA Business ก็ IKEA Premium เออมาทุกคน ไป บิลลี่เดอะคิด
นี่ไง
มา
นี่ครัวเนี่ย
ครัวนี้โอ้โหครัวโคตรมินิมอลเลย
เนี่ย มันจะมีครัว
โอ้สุดยอด
ครัวที่เป็นสแตนเลส
โอ้โห
มันเหมือนแบบบ้านหลังนึงครอบครัวแบบเนี้ย
เมทอดบูทบิน
เหมาะสำหรับย่า
เออจริงครัวนี้เหมาะกับบ้านหลังเลย
เนี่ยอันเนี้ยเหมาะสำหรับบ้านย่า นี่ไงที่เขาซื้อไปอันเนี้ยอยากได้เนี่ยควรจะ
1,900
เอาไปซื้อเอาไปใส่บ้านย่า
โอ้โห อิเล็กทรอลักเต็ม
แล้วไปไว้บ้านนครนายกก็ดีนะ
อิเล็กทรอลัก ยอดอุ้ยเขาใช้ของดี
เนาะเนี่ยอันนี้พ่อก็เล็งอยู่อยากได้
โอ้โห
1,900อีกนะ
งั้นถังแก๊สเต็มมันเป็นกระจก
ไม่ใช่มัน 1,900มันไอ้นี่ฐานเนี่ยเหรอ
อ๋อ
เนี่ยเขาจะมาซื้อตู้รุ่นนี้แต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้นะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเอามาวางที่ข้างโต๊ะกินข้าวที่บอกอะ
โอ้โห โอ้สุดยอดเลย ตึกนิรภัยจริงด้วยฮะ หมาเตอะเลยนะนี่ โอ้ โคตรเท่ หนาสัก4 มิลมั้งอะ ไม่ว่า5-6 มิลนะครับอันนี้ รู้เว้ยจับก็รู้แล้วเนี่ย5-6 มิลนะครับ โอ้ยตีตู้เก็บ PlayStation แล้วมั้งเนี่ย
นี่ก็สวย
โอ้นี่มันโคตรยอดเลยนะนี่ชั้นวางทีวีคุณพ่อครับ ชั้นวางทีวีนะพ่อ
เออใส่แมวได้ด้วย
ฮะ
ใส่แมวได้
ใส่แมวเหรอ
ขังแมวไง
ไอ้ที่ติดผนังครับ
แบบ มันทำของกลม
โอ้โหมันก็ว่างั้นเหรอ ตัวนี้ดิ
ถึงบอกว่า
ดูดิ
เพราะจะทำตู้แขวนเหรอ
โอ้โห
จะเอาตู้ในตู้นั้นมาไปไว้ข้างล่างแล้วมีช่องมีกล่องไม้อยู่แล้ว
ยอด ดูโต๊ะดิทุกคน
เอากล่องไม้มาวาง
โต๊ะดิ โอ้โหโคตรเท่ เนี่ย โต๊ะเนี้ย เออว่ามึงตบกล้องก่อน นี่โต๊ะแบบนี้ข้างหลังผมเห็นปะ
ไม่แน่อยากได้สูงๆไง
นี่
แต่ที่
โอ้สุดยอด
แม่ว่าไง ก็อยากได้ที่มันมีบานเปิดไอ้บานเปิดบานเดียว เอาได้ ซื้อตัว
แล้วก็ครัวแบบนี้นะทุกคน ครัวแบบนี้นะ นี่แบบคอนโดเลยนะ นี่สุดยอด นะครับ นี่ผมชอบครัวนี้นะดูดินะ โอ้ยอดครับ โอ้โคตรเท่รับประกัน25 ปีนะครับ โอ้สุดยอดเลย นี่ครัวนี้ผมว่าน่าก็น่าสน
เย็น
เอาครัวนี้น่าสนแบบว่าสไตล์มินิมอลทะเลทรายนะครับ นะครับ นี่ โอ้สุดยอดนะครับ ก็โคตรเท่ เป็นไงบ้างเต็มเท่ไหมครัว
เท่ดีอะ
ใช่ก็น่าสนอะนี่ครัวนี้ก็น่าสน เออเนี่ยผมชอบอันนี้ที่ดูมาทั้งหมดนะว่าผมชอบครัวนี้สุดแล้วเว้ย
ก็อยากได้
เนี่ยชอบครัวนี้สุดแล้วมันดูแบบอารมณ์เหมือนบ้านฝรั่งเข้าใจปะ
เออจริง
เออเนี่ยเออจริงนะทุกคนโคตรเท่เยี่ยมครับ โอ้ IKEA เขาตกแต่งดีจริงเลยเฮ้ย
ตกลงซื้อแบบ
มันลงตัวมากเลยนะนี่ มันไม่ได้ไก่กานะทุกคนดูนะดู โอ้โหสุดยอดอ่ะ นี่ดูนี่ดูนี่ดิ <laughs> เนี่ยทุกคน
Princess Taylor เฮ้ยถ้ามีส่วนอาหารเราตรงนี้ก็น่าจะดีเลย
ก็อันเนี้ยแหละ
ไม่ก็ น้ำมันน้ำคนละเล่มกัน
อ๋อเหรอเออว่ะ
ซื้อถ้าไม่ซื้อเราก็
พระเอกอันนี้ต้องมาตัวแม่งเป็นทายาทของเชฟชื่อดังเลย
เออเขาไม่จะซื้ออะจะเอาไว้ไหนได้
ไม่มีที่วาง
นี่
นั่นสิ
นี่พ่อครับพ่อครับ
มันเต็มบ้าน
พ่อครับดูนี่
เออนั่นน่ะเจ๋ง
ใช่อุ้ยโคตรเท่ นี่ทุกคนดู ดูเอาซะเถอะ นี่เป็นไง มันที่ซะเหลือเกินนะทุกคน มันที่มากนะโอ้โห ยอดครับเนี่ยแหละ ครัวในฝันบ้านในโอเคทุกคนครับที่เราเดินอยู่ใน Market Hall ของ IKEA เขาวงกตมาประมาณ50 นาทีนะ เออ
พ่ออะไรอ่ะ
ก็โคตรสุดนะครับ
ถ้าเราเป็นช่างเรา
โอ้โห
เกียวไว้เพราะเราจะรู้ว่า
มันเท่มากนะทุกคน ด้วยว่าผมปวดเข่าเลยนะนี่ใช่ไหมคุณเต็มปวดเข่าไหม
ปวดเข่าจริงไม่แค่ปวดเข่าอย่างนี้ปวดขาด้วย
เออตรงทั้งปวดเนี่ยตรงเข่าข้างซ้ายฉันไปแล้วเนี่ยทุกคน
เนี่ยขาเนี่ยมันกำลังจะไปแล้วเนี่ยสองข้างเนี่ย
นี่คือโคตรเจ็บเข่าข้างซ้ายเลย
ให้มันไปก่อนก็ได้ลูก แล้วตัวค่อยไปที่หลังให้ขาไปก่อน
โอ้ยน้ำมูกแล้ว
ให้ขาไปก่อนเนาะ
ไม่ต้องก็ได้
ตั้งแต่เราไปเอาโซฟา
เอานั่งรอนั่งรอตรงนี้
เราไปเอาโซฟาตรงไหนอ่ะพ่อ
โซฟาเขามาส่งพรุ่งนี้
อ๋อครับ
โอ้ย
อ่ะเต็มนั่ง
ครับ โอ้ย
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 เดี๋ยวดูรูปสิแล้วเดี๋ยวไปเดินไปตามเชลฟ์มัน
โอ้ ยอดครับ นี่ว่า
ใช่บักเก้บู
บักกีบู เชลไหนเนาะ
แถวที่หนึ่งช่องที่สี่
แถวที่หนึ่งช่องที่สี่
ไหนแถวที่หนึ่งอ่ะ
แถวที่หนึ่ง
แถวที่หนึ่ง
แต่ที่หนึ่งฝั่งนี้
แถวที่หนึ่งมันมีแถวที่11แถวที่12
ให้พนักงานเขาหยิบให้สิ
แถวที่หนึ่ง
โอ้ยเราลืมถ่ายรูป แถวที่หนึ่งช่องที่สี่ แถวที่หนึ่งนู่น ชี้ไปมั่วอีกแล้วเลยไม่รู้จัก
แถวที่หนึ่งช่องที่สี่ แถวที่ห้าแถวที่สาม
นี่ไงแถวที่หนึ่ง
แถวที่หนึ่งช่องที่สี่ มันจะมีบอกมันจะมีตัวรูปบอกอยู่เพราะรูปจำลองบอกอยู่อะ บิลลี่ไง for บิลลี่
ของเราเป็นไรนะพ่อ
หนึ่งช่องสี่
ไม่ชื่อสินค้าพ่อ
บักกะบู
อันนี้ช่อง31มีช่อง28
นู่นช่องนู้นเลยแหละ
แถวที่หนึ่งช่องที่สี่นะครับทุกคน นี่แถวที่หนึ่ง ช่องที่สี่ คือไหนอะ แถวหนึ่งช่องสี่ ชั้นเก็บของอ่ะพ่อ ชั้นเก็บของเหรอครับ
ครับ
อ้าวก็อันนี้อะดิ
ไม่ใช่
นี่ข้างล่าง
มาเก็ตดูนี่ข้างล่าง
เฮ้ยมันไม่ใช่อันสูงดิ
นี่อันนี้มันประตูอันนี้มันตู้
หนึ่งนะในสตูน่ะดูสิ นี่แถวที่12ช่องที่07เห็นไหม
แถวที่12
เออไปเราก็ไปตามแผนที่นะ
แถวที่12ช่องที่เท่าไหร่นะ
ช่องที่7
อ๋อโอเคนี่เจอแล้วทุกคนนี่แหละทุกคนพูดที่
ไหม
ช่วยกันถือหน่อย
เอาเจ้าคนครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับถ้าคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยครับ See you again next time The Pirate is Bacon
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับไปแล้วครับบายนี่ได้ของมาแล้วเตรียมซื้อไอติมนะครับไปเลยเลย